สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับ ไปพบกับอ.ฤทธิ์นำโชคครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อม กับทีมงานอีสานใต้ครับบ่าวอีสานทิศแก่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณบ่าวอีสานทิศแก่นมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ว่าอ.ฤทธิ์นำโชคเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับอ.ฤทธิ์นำโชคตัวเลขของเพิ่นก็เข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมครับสองสามงวดติดแล้วครับ ฟันล่างอย่างเดียวครับสำหรับงวดนี้คือกันครับ ฟันล่างอย่างเดียวว่าซั่นเพิ่นว่าเอา ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในสายมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ
ตัวเลขของ อาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับ เขาติดต่อกันมาสองงวดแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นก็เข้ามาติดต่อกันหลายงวดนะครับแล้วก็มาหลุดอยู่งวดหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาติดต่อกันมาแล้วสองงวดนะครับเขาเก้าสองนะครับในงวดก่อนแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เขาสามศูนย์นะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ อาจารย์ฤทธิ์จะวางตัวเลข มาจังใด เป็นบนหรือเป็นล่างมีตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวแอดมิน อาจจะโทรหาอาจารย์ฤทธิ์นะครับเตรียมสมุดปากกาเตรียมจดเตรียมแคปนะครับครับต่อสายหาอาจารย์ฤทธิ์กันเลยครับผม
ครับ
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตบันทึกเสียงเลยนะครับ
ครับผม
ครับเอ่อ ก็ตามตัวเลขของอาจารย์ให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับ อาจารย์คือสิได้โชคหลายอยู่เนาะ
พอได้อยู่ครับ
<laughs> ครับพอได้อยู่
เพราะว่ามันบ่ได้ไปลงทุนเลขตัวอื่นนะ
ครับ เอฟซี
เพราะว่าเล่นเล่นตารางล่างกับล่างอย่างเดียวเล่นนะ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้น้ำไหลอยู่
ครับผม
ผู้ ผู้ได้เบิ่งคลิปเนาะผู้บ่ได้เบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ <laughs> ครับ
ครับ
ครับสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยอาจารย์ ได้เฮ็ดไว้หรือยังครับเลขสูตร
เฮ็ดแล้วเหรอครับเฮ็ดแล้วมาขึ้นพอดีครับ
ครับผม
เพราะว่าธรรมดาเฮ็ดไว้แต่แรกๆครับติดงานศพพอดีครับติดงานศพอยู่สามสี่มื้อ
อ๋อติด ติดงานศพ
ญาติเสีย
อ๋อครับ ครับอัน
เฮ็ดแล้วมาขึ้น
ครับ อาจารย์สิปล่อย แบบใดก่อนครับคลิปนี้
ปล่อยไอ้เลขล่างอย่างเดียวครับ
ล่างอย่างเดียว
สูตรล่างอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวผมผมเขียนว่าล่างอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
ล่างอย่างเดียว ปล่อยเลขล่างก่อนนะครับล่างอย่างเดียว
ครับ
มี จังไดเนี่ยครับอาจารย์
เอาจับคู่เลยวะ
มีเลขหลักมีเลขอันใดบ่หรือ
เลขเลขลักเลขลักเจ็ดแปดเก้าครับ
อืม เอาเจ็ดแปดเก้าเนาะเจ็ด
ครับ
แปด เก้า
เลขประกบนี่สองสามสี่ครับ
สองสามสี่ โอ้เลขเลขประกบกับไป
อันนี้ประกบครับ ครับ เลขประกบสองสามสี่
สองสามสี่
ครับ
สองสามสี่ครับ จับคู่
อันนี้เลขจับคู่จับคู่จับคู่ให้ แปดสาม เก้าสามครับ
แปดสาม เก้าสาม
แล้วก็ แปดสี่ เก้าสี่
แปดสี่ เก้าสี่
ครับ สำเนียงครับสี่คู่เนี่ย
มีสี่คู่สี่หางเนาะครับ
ครับจับให้สี่คู่
วิ่งเนี่ยอาจารย์มีมีตัววิ่งบ่
วิ่งแปดกับเก้าครับล่าง เน้นแปดกับเก้า
วิ่งล่างอย่างเดียว
ครับ
วิ่ง แปดกับเก้า ครับ
ครับ
แปดสามเก้าสาม แปดสี่เก้าสี่
เด่นเด่น เด่นแปดสามเก้าสามนะครับ
ตัวเด่นแปดสามกับเก้าสามเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะอาจารย์
ครับผมเลขสูตร
เลขนั่งนี่อาจารย์ สินั่งบ่ครับงวดนี้
เลขนั่งบ่ได้นั่งครับบ่ได้ออกนั่ง
อืมครับ
เพราะว่าสูตรมันเดินอยู่นะ
อืมครับ
สูตรมันเดินดูเลยขั้นได้ไปนั่ง
ก็ เลขของอาจารย์บ่หลายโตเนาะก็
ครับผม
แล้วก็เข้ามาสองงวดติดแล้ว สองงวดติดครับ
ครับ
แต่งวดนี้อาจารย์เน้น จับคู่ให้ก็คือแปดสามกับเก้าสามนะครับ
แปดสาม ครับ
ส่วนตัววิ่งนี่
แต่ว่า ตัววิ่งแปดเก้าครับ
แปดกับเก้าอาจารย์เน้นไปตัวไหนครับ
แปดเก้าเน้นที่ ไปที่แปดครับ
อันนี้วิ่งล่างอย่างเดียว
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเก้าสี่แปดสี่เก้าสี่กับว่าเนี่ยนะครับ
เลข อืมครับ
เป็นตัวร่องไว้
ครับกับตัวรองไว้เนาะ กับว่าหลายตัวหรอกอาจารย์สี่สี่หาง
ครับ แมน
มันเล่นได้
สี่หางครับ
อันนี้ก็ไปกลับเนาะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าล่างอย่างเดียวเนาะ
ครับ แต่ว่าก่อน ก่อนที่อัดคลิปเบิ่งของไอ้ เลขวิ่งของบ่าวอีสานที่เจ็ดเน้นสี่ตัวเดียววะเนี่ย เบิ่งบางใดนี่
อ๋อคลิป
แสดงว่าแปดสี่เก้าสี่นี่ได้เด้เนาะ
คลิปที่ผมลงไปก็เป็นเลขสูตรของผมแหละครับแต่ ผมให้บน
ครับนั่นละ
ให้บนกับล่างก็คือ วิ่ง อ่าวิ่ง วิ่งบนวิ่งล่างผมแยกเลยก็วิ่งล่างผมให้สี่ครับ วิ่งบน
ไปจับคู่ใส่กับแปดสี่เก้าสี่แหละแต่ว่าผมมันมักสามบัดนี้
ให้สอง ครับ ของอาจารย์ให้วิ่งแปดกับเก้าล่างเนาะ
ครับผมแบบเก่าล่าง
เลขเลขหลักเลขประกบอ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อนอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเพิ่น นี่นะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ วางมาแค่นี้นะครับมีแปดสามเก้าสามแปดสี่ เก้าสี่แล้วก็ ตัววิ่งนะครับวิ่งแปดกับเก้านะครับตัววิ่งนี่เน้นไปที่แปดนะครับส่วนจับคู่ ก็แปดสามกับเก้าสามนะครับ เลขหลักก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้า เลขประกบมีสองมีสามมีสี่นะครับตัวเลขของอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับในงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คลิปนี้อาจารย์ปล่อยแต่ข้างล่างก่อนนะครับปล่อยแต่ข้างล่างก่อนส่วนบนนั่น เอาจังไดอาจารย์จะปล่อยมือใดครับผม
อีกจักสามสี่มือก็ได้ครับ
โอ้ยจักสามสี่มือเดี๋ยวผมโทรหาอาจารย์อีกเทื่อนึงเด้อ
ครับเพราะว่าให้คำนวณเบิ่งใหม่ก่อน
อืมครับ
มันเอาจักหางเดียวนะหาหางเดียว
ครับผม อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียว
ครับผม
ครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับถ้ามักถ้าชอบก็ จังค่อยเอาไปนะครับเป็นแนวทางนะครับทั้งอาจารย์ก็ให้ตัวเลขแนวทางนะครับเป็นเลขสูตรนะครับแล้วก็เข้าติดต่อกันมาสองงวดแล้วนะครับก่อนนั้นก็เข้าติดต่อมาเรื่อยๆแต่มีมาหลุดอยู่งวดหนึ่งเนาะอาจารย์
ครับผม
แล้วแล้วก็เข้ามาอีกสองงวดติดงวดนี้พี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อครับเด้อตัวเลข ของอาจารย์ฤทธิ์ก็บ่ได้หลายโตบ่ได้หลายหางนะครับก็มีแปดสามเก้าสาม แปดสี่เก้าสี่ไปกลับน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ครับก็บ่
แต่ว่าเน้นตรงนะครับ
อ๋อแต่อาจารย์เน้นตรง
ครับ
ครับผม
ก็ว่ากลับไปแน่แหละ
<laughs> ก็กลับกลับไว้ห้ามันออกกลับเนาะก็
ครับผม
เพิ่นว่าซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก <laughs> กันไว้หน่อยกันไว้จักหน่อยนะครับเนาะ ครับอาจารย์มีหยังที่ฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องบ่ครับ
ครับจังใดก็ทุกคนแหละครับใส่สติพิจารณาเบิ่งครับเลขทุกตัวนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางครับจังใดทุกคนก็โชคดีโชคหมานครับ
ครับผม
เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับ
ครับผมสาธุครับสาธุ ตัวเลขของอาจารย์เอ่อคลิปนี้นะครับผมก็ ลงเบอร์โทรอาจารย์คือเก่าเนาะ
ครับผม
ครับถ้า เอฟ ซี อยากเอ่อ หนุนหนุนดวงบ่อาจารย์ ทำพิธี
ครับ
ครับอันนี้ก็โทรหาอาจารย์ได้นะครับซึ่ง ก็ถ้าเดินทางไปหาอาจารย์บ่ได้ก็ให้โทรหานะครับแล้วอาจารย์ก็จะ แนะนำ
ครับโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้
ครับ ครับผม ถ้าเพิ่นไปบ่ได้ก็ อาจารย์มีมีหยัง สิให้เพิ่นเฮ็ดแบบใด เอา
ไปบ่ได้ก็โทรโทรมาเว้ามาปรึกษาก่อนครับมีวิธีเฮ็ดให้อยู่ครับ
อ๋อ อืมครับผมก็ ฝากไปถึง เอฟ ซี นะครับถ้าอยาก หนุนโชคหนุนดวงนะครับหรือว่า สะเดาะเคราะห์เนาะอาจารย์
ครับผม
ครับก็โทรหาอาจารย์ได้นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวเลขก็ได้แล้วอาจารย์ฤทธิ์ ปล่อยมางวดนี้ปล่อยลางก่อนนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับปล่อยลางอย่างเดียวอีกแค่สองสามมื้อนะครับแอดมินก็จะโทรหาอาจารย์อีกเทื่อนึงเพื่อที่จะนำเสนอตัวเลข บน อีกคลิปหนึ่งนะครับก็รอติดตามนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์อีกเทื่อนึงครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ